ถ้าได้มาภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ พบกับเซตอีกครั้งหนึ่งเนาะวันนี้เราไปต่อที่คำศัพท์คำถัดไปเลยนะคะ เราจะยังอยู่กับกลุ่มคำศัพท์ที่เรียกว่าคำสรรพนามนะคะทุกคนดูในเรื่องของสิ่งที่เราจะต้องรู้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราต้องรู้จักคำสรรพนามนะ แยกให้ออกนะว่ามันเป็นบุรุษที่1 2 หรือว่าบุรุษที่3นะคะ ไปต่อที่คำศัพท์วันที่วันนี้เราอยู่วันที่ 4 แล้วนะทุกคน แต่ก่อนที่จะถึงวันที่ 4 มาทวนวันที่ 1 วันที่ 2 แล้วก็วันที่ 3 นิดนึงนะ ทวนเรื่อยๆ แล้วจะทำให้เราสามารถจำได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป้าหมายเล็กๆ ตรงนี้จำได้บอจำได้บอพยายามจำคำสรรพนามนะคะ อย่างน้อยๆเลยเนาะ บุรุษที่ 1 บุรุษที่ 2 บุรุษที่ 3 ให้ได้อย่างน้อย 2 คำนะคะ ชุดละประมาณ 2 คำเนาะอ่ะทวนนิดนึงนะคะ แล้วก็ไม่แปลความหมาย ใครยังไม่รู้ว่าอะไรหมายความว่าอะไร ให้กลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ 3 คลิปนะ 1 2 3 โอเคไหมโอเค私私私たち私たち私私僕僕僕たち僕たち僕ら僕らあなたあなたあなたたちあなたたちโอเค ไปต่อที่คำศัพท์วันนี้นะคะ คำศัพท์วันนี้มีน้อง น้องอะไรเอ่ย น้อง เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาต อุ๊ย น้องไม่ยอมไป น้องไม่ยอมไป ขออนุญาตขยับน้องคนนี้ออกมานะคะ แล้วก็ลบเขาออกไปนะคะ คำศัพท์วันนี้ของเราก็คือ ตึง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 เป็นบุรุษที่2บ้างค่ะทุกคน บุรุษที่2บุรุษที่2คืออะไร ย้อนกลับไปนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะ ก็คือถ้าเราคุยกันอยู่2คนแบบนี้ใช่ปะ บุรุษที่1คือสมมุติเราเป็นคนพูด อันเนี้ยฉันนะ ตัวฉันนะ คนที่เราคุยด้วยอยู่ตรงเนี้ยเขาเรียกบุรุษที่2เพราะไอ้คนพูดเนี่ยคือบุรุษที่1โอเคไหม คนที่พูดอยู่กับเราเนี่ยนะคะ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาเรียกบุรุษที่2ศัพท์วันนี้จะเป็นบุรุษที่2นะคะ มีทั้งหมด 1 2 3 คำไปเริ่มจากคำแรก ซึ่งทุกคนถ้าเกิดใครดูอนิเมะนะรู้แน่ๆนะคะคำนี้ คิมิมี2เสียง2พยางค์เท่านั้นนะคะ คิมิ คิมิ คิมิโนโทริโกจำได้ไหมเพลงนี้แบบฮิตฮอตฮอตฮิตมากๆนะ คิมิแปลว่าอะไร บุรุษที่2ก็คือคนที่อยู่ตรงหน้าเรา คนที่อยู่ตรงหน้าเราเนาะ คราวเนี้ยเวลาแปลเนาะ มันแปลได้หลากหลายมากเลยอะ เพราะว่าอย่างภาษาไทยอะ เวลาเราเรียกคนที่ยืนอยู่ข้างหน้าเราอะ ถ้าเกิดเป็นเพื่อนเราอะไรอย่างงี้ใช่ปะ เราก็จะเรียกเธอ เธอ อย่างงี้ก็ได้ใช่ปะคิมิมันแปลว่าเธอก็ได้นะ แล้วก็ไอ้เจ้าคิมิเนี่ยเรียกได้ ได้หมดเลยนะ จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ แต่ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่มักจะใช้เรียกผู้หญิงมากกว่านะ มักจะใช้เรียกผู้หญิงมากกว่านะ คิมิ คิมิ นะคะ แต่เรียกผู้ชายได้ไหม ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคำนี้ได้ทั้งสองเพศเด้อ อ่ะ คิมิ หมายถึงแค่คนคนเดียวนะคะ อันนี้เป็นผู้หญิงนะ จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ เรียกคิมิก็ได้ ถ้าเกิดเขาอยู่ตรงหน้าเราเนาะ คิมิ คิมิ นะ เธอ หรือว่านาย อย่างนี้ก็ได้นะคะ คำถัดไป เสียงสองเสียงแรกเหมือนกันก็คือคิมิเหมือนกัน คิมิ ใครอ่านฮิรางานะได้ให้อ่านฮิรางานะนะคะ อีกสองเสียงห้อยเข้ามานะคะ ก็คือตาจิ ตาจิ นะคะ ก็จะเป็นคิมิตาจิ คิมิตาจิ กลับไปดูค่ะทุกคน เรามา3คลิปแล้วต้องคุ้นเคยคำว่าตาจิ ตาจิ แล้วก็ตาจิ เห็นไหม ตัวตาจิ ตาจิ มันทำให้คำศัพท์นั้นมีความหมายว่าพวก แล้วก็บวกสิ่งที่อยู่ข้างหน้า โอเคไหม หมายความว่าเมื่อกี้ คิมิ แปลว่าเธอใช่ไหม เธอหรือนายใช่ปะ เธอหรือนาย พอใส่ตาจิเข้าไป ก็จะเป็นคิมิตาจิ ก็จะเป็นพวกเธอหรือว่าพวกนายนั่นเอง แสดงว่าไอคนที่นั่งอยู่ตรงหน้าเราที่เรากำลังก็คุยด้วยเนี่ยมีกี่คน ไม่ใช่1คนแน่ๆนะ อาจจะเป็น2 3 4 5 หรือจะ100คนอะไรก็ได้นะคะ คิมิตาจิ คิมิตาจิ โอเค ต่อไป คิมิ เพิ่มอีกเสียงหนึ่งก็คือละ เหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนเดิมมีหลายคำใช่ไหม ที่เราเรียนแล้ว นี่ไง คิมิระ ไม่ใช่คิมิระ อันนี้โบคุระนะ อันนี้เป็นคิมิระ อันนี้เป็นโบคุระ โบคุระแปลว่าอะไร แปลว่าพวกผม พวกฉันนะ พวกผม พวกฉัน แต่เป็นผู้ชายนะคะ คิมิระ แปลว่าพวกอะไร คิมิ แปลว่าคุณ เพราะฉะนั้น คิมิระ ก็เป็นพวกคุณเหมือนกันนะคะ ถามว่า2คำนี้ต่างกันอย่างไร คำตอบก็คือเหมือนกันนะคะ คิมิตาจิ คิมิระ ได้ทั้งคู่นะ สามารถใช้ได้ทั้งคู่ โอเค โอเคนะคะ วันนี้สั้นๆง่ายๆทวนอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเรามานับกันนะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ day 1 day 2 day 3 day 4 แล้วเราได้ไปกี่คำศัพท์แล้วนะคะ อย่าลืมนะ เป้าหมายของเราคือ 365 วัน วันหนึ่งจะอยู่ประมาณ 1-3 คำนะคะ ถ้าจบ 365 วัน เราจะได้คำศัพท์ประมาณ 1,000 กับ 96 คำนะ หรือว่าเราเลสเซว่า 1,000 คำแล้วกันนะ 365 วันนะ เราจะมา challenge จำศัพท์ 1,000 คำกันเนาะ ตอนนี้อยู่ที่ day 4 แล้ว เราได้กี่คำ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ได้ 11 คำแล้วเธอ สู้ๆนะคะทุกคน แล้วเจอกันคลิปวันถัดไปจ้าそれでは終わりましょう。バイバイ、頑張ってくださいね。